ค่ะ พบกับช่อง
การแสงทองมีเดีย
การแสงทองมีเดีย Channel นะคะ วันนี้นะคะ
ครับ
พบกับลูกปัดนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะพาไปชมสวนปู่ต๋องนะคะ เชิญเลยค่ะ
โอเคครับน้องลูกปัดอ่ะพาเยี่ยมชมเลย อ่ะโอเค วันนี้น้องลูกปัดพามาเยี่ยมชมการปลูกทุเรียนใช่ไหม
ตรง ใช่ค่ะ
อ่ะ เขาปลูกกันยังไงอ่ะน้องลูกปัดอันนี้
เขาต้องขุดหลุม
ขุดหลุมอะไรลึกเท่าไหร่
ลึกกว้างเมตร
ลึกห้าสิบกว้างห้าสิบลึกห้าสิบกว้างห้าสิบแล้วก็
เอ้ยลึกห้าสิบ อาจจะพูดไม่เก่งนะคะ
เอ่อแล้วก็อ่าใช้ปลูก เอ่อธรรมดานี่แหละนะแล้วก็ยกให้มันเป็นอ่าหลุมนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็เอาดินกลบ โคลนต้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกลางกลางป้องกันแดดให้มันใช่ไหมกลางสแลน
ใช่ค่ะ
อืม
จะทำเป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่เราเลย
ครับอ่ะพาไปดูต้นนู้น อ่ะต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้น อืมกลางสแลนสวยจังเนาะสแลนกลางใหญ่เลยเนี่ยป้องกันแดดให้กับทุเรียนกัน อ่ะวันนี้
นี่ค่ะต้นนี้เลยค่ะ
อืมเตรียมสำหรับเนี่ยใส่อะไรเนี่ย
ใส่แสลมค่ะ
นั่นแหละสแลมเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุเรียนที่ปลูกวันนี้สามต้นด้วยกันนะครับ
อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงฝั่งนู้น
อืมเอาแดดจ้าๆนี่พาไปชมอะไรทีนี้
ไปชม
ตากแดดกันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะฝรั่งกิมจูพาไปดูหน่อย
ไปค่ะ ฝรั่งฝรั่ง
เอาฝรั่งเป็นยังไง
ฝรั่งมันก็จะเป็นลูกแบบนี้
อืมเอาเอามาดูใกล้ๆดิเอามาดูใกล้ๆจอดิ เออพันธุ์อะไรเนี่ย
พัน
กิมจู
กิมจูใช่แล้ว
อืมอ่ะ
แล้วก็ต้องห่อใส่ถุงแบบนี
ห่อใส่ถุงเพื่ออะไรครับห่อใส่ถุงเพื่ออะไร
้ เพื่อกันแมลงมากิน
กันแมลงเนาะ
ใช่
ฝรั่งกิมจูสวนพ่ออตอง
ใช่แล้ว
บ้านนาอีเลิศ
ใช่ ตำบลวังสะพุงอำเภอวังสะพุง
ตำบล วังสะพุง
จังหวัดเลย
อ่ะพาไปเยี่ยมชมต้นนั้นก่อนอืมต้นนู้น
ต้นไหน
ต้นนี้ทำไมมันมีลูกแล้วเนี่ยมันเตี้ยๆเอง เป็นเพราะอะไรเนี่ย
เป็นเพราะน่าจะใส่ปุ๋ยดีมั้งคะ
ใส่ปุ๋ยทีม เอาต้นนั้นพริก เยอะเลยเนี่ยเอาพาไปชมหน่อย น้องลูกปัดพาไปชมเอาพอตองปลูกข้าวโพดด้วยนี่อันนี้ ปลูกข้าวโพดด้วยอื
อ๋อเพิ่งรดน้ำ
ม อืมเพิ่งรดน้ำ มีฝรั่ง มีข้าวโพดแล้วก็มีพริกด้วย
ใช่แล้ว พริกมันถูกแดด
หลายอย่างจังเนาะปลูกหลายอย่างจังนะพอตองเนี่ย
ใช่แล้วแล้วก็มีมะละกอด้วยฝั่งนู้น
ไหนพาไปดูพอพาไปดูมะละกอหน่อย
อ๋อ
เอาชี้ให้ดูหน่อยมะละกอเป็นยังไงอืม
นี่ อ้อใบหลุด
อ่า
นี่มะละกอมันจะเป็นลูกแบบนี
ครับ น้องลูกปั้ ดพาเยี่ยมชมสวนปู่ต๋องนะครับวันนี้
บังแดดได้ด้วยต้นเตี้ยเตี้ย
ก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับอย่างหนึ่งเกษตรผสมผสาน สวนพอต๋องโดยแนะนำ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุไอ้มันจะเป็น
อาพาไปชมหน่อยครับ
ชะอม ฝั่งนี้มันจะเป็นพระชะอม
พาไป ชะอมเยอะจังครับน้องลูกปัดปลูกปลูกเต็มเลยเนี่ย
ใช่แล้วเยอะมากเลย
เป็นแถวเป็นแนวเลยเนี่ย อืม อ่ะ พาไปชมสวนกล้วยข้างในหน่อย
มาก
ฝรั่งพันธุ์กิมจู
เยอะมากเลยฝรั่ง
เยอะมากเลยนี่ดกมากเลยแล้วก็ห่อไว้เต็มเลยนี่
สีขาวเต็มไปหมดเลย
สวนพอต๋องไม่ต้องห่วงครับ
มีต้นมะม่วงด้วยนะ
ปลูกผสมผสาน มะละกอกล้วยลำไย
มะกอกน้ำ
อ่า เพกาก็มีตะไคร้
มะกอกน้ำ
นะครับมะกอกน้ำนี่โอ้โห
อร่อยด้วยนะ
อร่อยรสชาติดีแล้วก็คลองไส้ไก่ก็จะมีปลาด้วย
ใช่แล้ว
นี่ครับคลองไส้ไก่ของพ่อต๋องก็ เป็นการเลี้ยงปลานะครับในบ่อคลองไส้ไก่
มีมะพร้าวด้วย
นะครับมะพร้าว มะละกอสะเดา น้อยนา
มะม่วง มะม่วงก็มีนะ
มะม่วงก็มีกล้วยก็มีนะครับวันนี้
มีทุกอย่าง
ปลูกผสมผสานจริงๆวันนี้ ครับนี่ครับมาเยี่ยมชมอ่ะไปชมฝั่งทางนู้นบ้างครับ
ป่า
อ๋อเจอมะละกออีกแล้ว
แล้วผักอะไรเหรอ
<laughs> อันนี้ถั่ว
ถั่ว
ถั่วฝักยาว
อ๋อถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวงามจังเนาะ สวนพ่ออตองเนี่ย
แล้วก็ชะเดาไอ้ขี้เหล็ก
อืม กินเหล็กอ่ะอันนี้ต้นแค
อ้าวเหรอดอกแค มีต้นแค เอาไว้ในโลก
สวนพ่ออตองครับที่ปลูกพืชผสมผสาน
ดูนี่ดูเรียน
อ่านี่เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับเนี่ยน้องลูกปัด
พัน
เอาแล้วทีนี้หมอนทอง
หมอนทองใช่หมอนทอง
<laughs> ก็จะเรียกชื่อได้
เอาไว้
อ่ะ เยี่ยมชม น้องลูกปัดพาเยี่ยมชมสวนผักหวานป่าปู่ต๋อง
อืมผักหวาน
อืม
มือเปื้อนหมดเลย แล้วก็มีต้นนี้ด้วย
ต้นแคต้นผักหวานป่า นี่ครับเอามาดูต้นทุเรียนพ่ออตองอีกสักต้นหนึ่ง อ่ะน้องลูกปัดพาเยี่ยมชมหน่อย
นี่
อันนี้เป็นทุเรียน หมอนทองที่ปลูกเป็นต้นปฐมฤกษ์เนาะ สวนพ่ออตองวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่สามสิบ
สามสิบมิถุนายน
ใช่
นะครับเป็นทุเรียนต้นแรกของสวนพ่ออตอง
ใช่แล้ว
วันนี้ขอบคุณน้องลูกปัดมากนะครับที่มีโอกาสได้มา
ค่ะ
เป็นพิธีกรรับเชิญให้วันนี้เนาะ
โอเคค่ะ
อ่ะน้องลูกปัดเรียนอยู่ที่
เรียนอยู่โรงเรียนเทศบาลวังสะพุงสองบ้านมุงสไลค่ะ
ครับ ครับเขาหยุดเรียนหรือเปล่าวันนี้
เรียนออนไลน์อยู่ค่ะ
เรียนออนไลน์อยู่แล้วเขาปิดเรียนนะแต่ว่าเรียนออนไลน์อยู่
ใช่ค่ะ
นะขอบคุณฝากติดตามช่องเราที่ไหนนะครับน้องลูกปัด
ได้ทาง YouTube นะคะ
การแสงทองมีเดียชาแนล
ใช่แล้วค่ะ
และอีกช่องหนึ่งเราล่ะ
อีกช่องหนึ่งคือ
จิรติกุลฟาร์มแพะ Official เนาะ
ใช่ค่ะ
นะฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับน้องอาลูกปัดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย